สวัสดีครับ วันก่อนผมพูดเรื่องของฝีดาษลิงหรือ Monkeypox นะครับ ก็มีคนพูดขึ้นมาว่า เอ๊ะ มันมีความเกี่ยวข้องอะไรกับ Chickenpox หรือโรคสุกใสไหม คนที่เคยเป็นโรคสุกใส เคยฉีดวัคซีนโรคสุกใส สามารถที่จะป้องกันการเกิด Monkeypox ได้หรือเปล่านะครับ วันนี้ผมก็จะคุยเรื่องนี้ให้ฟังนะครับ พบกับผมนะครับ นายแพทย์ธนี ธนียวันนะครับ เป็นอาจารย์แพทย์อยู่ที่ประเทศสหรัฐอเมริกานะครับ เชี่ยวชาญโรคปอดการปลูกถ่ายปอดและวิกฤตบำบัดนะครับ ก่อนอื่นเลยนะครับ ต้องบอกว่า Monkeypox กับ Chickenpox เนี่ยนะครับ มันเป็นไวรัสคนละประเภทกันเลยนะครับ Monkeypox อยู่ในกลุ่มที่เรียกว่า Orthopox virus นะครับ ส่วนตัวของ Chickenpox เนี่ยนะครับ มันอยู่ในกลุ่มที่เรียกว่า Herpes virus นะครับ ไวรัส 2 ชนิดนี้มีความแตกต่างกันโดยสิ้นเชิง ดังนั้นถ้าตอบง่ายๆก็คือ ต่อให้ท่านเคยเป็นสุกใสมาก่อนในตอนเด็กหรือเป็น Chickenpox นี่แหละครับ มันเป็นชื่อภาษาอังกฤษนะครับ หรือท่านเคยฉีดวัคซีนสุกใสวัคซีน Chickenpox ก็ไม่สามารถป้องกัน Monkeypox ได้นะครับ เดี๋ยวเราจะลงลึกไปเลยว่าตัวของ Chickenpox นะครับ หรือว่าเป็นกลุ่มในเรื่องของ Herpes virus เนี่ยนะครับ มันมีอะไรบ้างนะครับ ตรงนี้อาจจะยุ่งยากนิดนึงนะครับ ใครที่ฟังแล้วยุ่งยากก็ข้ามไปตรง Chickenpox เลยก็ได้นะครับ ที่ผมจะพูดถึง แต่ว่าวันนี้ผมจะลงไปว่าไอ้ Herpes virus เนี่ยมันคืออะไร มันมีกี่อย่างนะครับกันแน่นะครับ อ่ะมาเข้าเรื่องเลยแล้วกันนะครับ Herpes virus นะครับ หรือ Human Herpes virus ตัวนี้เนี่ยมันเป็นไวรัสชนิดที่สามารถซ่อนตัวอยู่ในร่างกายของคนเราได้ตลอดชีวิตเลยนะครับ รอวันที่เราจะอ่อนแอแล้วมันก็จะออกมา นี่คือปัญหาของมัน ในการที่มันเข้าไปในร่างกายคนครั้งแรก มันจะทำให้เกิดปัญหาบางอย่างแล้วแต่ชนิดของมันนะครับ และพอมันออกมาอีกรอบหนึ่งก็จะทำให้เกิดปัญหาอีกแบบหนึ่งได้นะครับ ซึ่งอาจจะไม่เหมือนกันเลยก็ได้นะครับ เดี๋ยววันนี้จะไล่ให้ฟังเลยว่า Herpes virus ทั้งหมดมันมีกี่แบบกันแน่นะครับ ทั้งหมดก็มีทั้ง 8 แบบนะครับ เรียกว่า Human Herpes Virus ชนิดที่ 1 2 3 4 5 6 7 8 นะครับ และมันก็มีชนิดที่ 9 ซึ่งจัดรวมเข้ามา แต่ว่าชนิดที่ 9 เนี่ยนะครับ มันมาจากลิงนะครับ ก็จะไม่ได้เรียกว่าเป็นของคน แต่ว่าปัญหาคือมันติดเข้ามาในคนได้นะครับอ่ะตัวที่ 1 กับ 2 นะครับ ก็จะมีชื่อว่า Human Herpes Virus ชนิดที่ 1 และ 2 แต่ว่ามันก็มีอีกชื่อหนึ่งก็คือ Herpes Simplex Virus ชนิดที่ 1 และ 2 2 ตัวนี้เนี่ยนะครับ มันมีลักษณะพิเศษก็คือว่ามันสามารถที่จะทำให้เกิดโรคโรคหนึ่งก็คือเริมนั่นเองนะครับ เริมก็เป็นโรคที่หลายๆคนอาจจะเคยได้ยินนะครับคำว่าเริมไม่ใช่ภาษาอังกฤษนะครับ ถ้าท่านมาต่างประเทศแล้วบอกว่าเออเราเคยเป็นเริมมีตุ่มเริมขึ้นมาฝรั่งไม่เข้าใจว่ามันคืออะไรนะครับ ฝรั่งก็จะเรียกว่า cold sore นะครับ cold ที่แปลว่าเย็น sore ที่แปลว่าเป็นแผลแล้วกัน cold sore นะครับ มันก็จะมีชนิดที่ 1 และ2เนี่ยนะครับ มันมักจะเป็นตุ่มใสๆนะครับ ตรงบริเวณปากหรือว่ามันเกิดขึ้นในช่องคออะไรพวกนี้ก็ได้นะครับ ชนิดที่ 2 มักจะเจอที่อวัยวะเพศนะครับ มันก็จะเป็นตุ่มใสๆพวกนี้ขึ้นมาเหมือนกันนะครับ ก็จะเจ็บแสบมากๆเลยนะครับสองอย่างนี้ ชนิดที่ 1 และ 2 อาจจะสลับที่กันก็ได้นะครับ 1 อาจจะไปเจอที่อวัยวะเพศหรือ 2 อาจจะมาเจอที่ปากก็ได้นะครับ แต่ว่า 1 มันมักจะเจอที่ปากมากกว่าและ 2 ก็มักเจออวัยวะเพศมากกว่า แต่ในคนที่อ่อนแอมากๆนะครับ เช่นว่ามีภูมิคุ้มกันบกพร่องเป็นโรคเอดส์เป็นคนที่ปลูกถ่ายอวัยวะนะครับ หรือเป็นมะเร็งบางอย่างได้ยาคีโม มันอาจจะ เกิดอันตรายได้ เพราะว่ามันทำให้เกิดอวัยวะอื่นอักเสบ เช่นปอดอักเสบติดเชื้อตัวนี้ได้ แล้วก็มีตับอักเสบได้ หรือเข้าไปใน ระบบประสาททำให้สมองอักเสบเลยก็ได้ อันนี้คือเป็นความน่ากลัว แต่ถ้าท่านมีภูมิต้านทานบกพร่องภูมิต้านทานปกตินะครับ มันไม่มีปัญหาอะไรหรอกครับ จะมีแค่ว่าช่วงที่ฉันอดนอนเครียดมากๆ มันก็อาจจะออกมาก็ได้นะครับ พวกนี้นะฮะ ถ้ามันออกมาก็มียาทานป้องกันไว้ให้มันไม่ออกมาก็ได้นะครับ เฮอร์ปีสชนิดที่3นะครับ ก็คือตัว Chickenpox ของเรานั่นเองนะครับ ซึ่งเดี๋ยวจะลงรายละเอียดต่อไปนะครับ เฮอร์ปีสชนิดที่4นะครับ ชนิดที่4ก็เดี๋ยวผมขอคิดแป๊บนึง ชนิดที่4เนี่ยจะเรียกว่า EBV virus หรือ Epstein-Barr virus นะครับEpstein-Barr virus ตัวนี้เนี่ยมันก็จะเป็นตัวที่ทำให้ บางคนเนี่ยเวลาติดเชื้อเข้าไปครั้งแรกก็จะมีต่อมน้ำเหลืองโตมีไข้ได้นะครับ โดยเฉพาะในเด็กมันติดกันทางน้ำลายนะครับ แล้วก็ ภาวะนี้เนี่ยนะครับ มีพิเศษอย่างหนึ่งนะครับ มันชื่อว่า infectious mononucleosis นะครับ infectious แปลว่าติดเชื้อ mononucleosis ก็คือเป็นเซลล์ซึ่งมันมีเซลล์เดียวเป็นเม็ดเลือดขาวที่มีเซลล์เดียวนะครับ มันจะมีการเพิ่มจำนวนมหาศาลมากเลย ซึ่งก็คือกรณีของ B เซลล์ของเรานั่นเองนะครับ ที่เราเคยพูดเรื่องตรวจภูมิเนี่ยก็คือ B เซลล์นะฮะ เซลล์ตัวเนี้ยมันมักจะเป็นที่อยู่ของ EBV virus หรือ Epstein-Barr virus นะครับ พอมันเข้าไปในเซลล์นี้มีความเฉพาะเจาะจงอย่างหนึ่งนะฮะ เด็กที่ติดโรคนี้เข้ามาครั้งแรกแล้วมีอาการไข้มีต่อมเหลืองโตมีตับอักเสบอะไรพวกนี้ขึ้นมานะครับ ถ้าไปกินยาอะม็อกซิซิลินเมื่อไหร่แล้วก็เสร็จแน่ๆนะครับ หรืออะม็อกซิคลาฟเนี่ยเสร็จแน่ๆ สิ่งที่เกิดขึ้นก็คือ มันจะมีผื่นทั่วตัวเลยครับ นะทำให้อันนี้มันเป็น trick อันนึงซึ่งเราบอกได้เลยว่าโอ้เด็กน่าจะเป็น EBV ไวรัสนี่แหละกินอะม็อกซี่ก็ผื่นขึ้น มันไม่ใช่แพ้อะม็อกซี่นะครับ กินอะม็อกซี่ไม่มีปัญหาไม่ได้แพ้นะครับ แต่มันเป็นปฏิกิริยาอย่างหนึ่งซึ่งเกิดขึ้นในกรณีของ EBV แล้วก็การกินยาอะม็อกซี่นะครับ ในอนาคตถ้าภูมิต้านทานบกพร่องมากๆนะครับ EBV พวกนี้มันจะกลายไปเป็นมะเร็งได้นะครับ เช่น มะเร็งลิมโฟมานี่แหละครับลิมโฟมาตามที่ต่างๆ คือมะเร็งต่อมน้ำเหลืองพวกนี้จะน่ากลัวมากนะครับ EBV นะครับ ต่อไปเป็นเฮอร์ปีสชนิดที่ 5 หรือ CMV virus นะครับ CMV หรือ Cytomegalovirus Cyto แปลว่าเซลล์ Megalo แปลว่าใหญ่นะครับ Cytomegalovirus คือเซลล์มันใหญ่ขึ้น เพราะว่ามันมีที่มาที่ว่าเวลาเซลล์ไหนมันติดไอตัว CMV virus หรือ Herpes virus ชนิดที่ 5 เข้าไปเนี่ยเซลล์มันจะโตขึ้น แล้วก็ในเซลล์เนี่ยมันจะมี ตะกอนอย่างหนึ่งเรียกว่า inclusion body อยู่ในเซลล์นะครับทำให้เซลล์มันไอ้นิวเคลียสมันโตๆขึ้นแล้วก็มีไอ้ตะกอนเนี้ยอยู่ข้างในนะครับทางการแพทย์เราก็จะรู้ดีหน้าตามันเป็นแบบนี้น่าจะเป็น CMV ไวรัสนะเวลาเราไปเอาชิ้นเนื้อมาตรวจนะครับพวกนี้เนี่ย มันเป็นรุนแรงได้เช่นเป็นตับอักเสบได้นะครับแต่ว่าที่เรากลัวก็คือคนที่ภูมิต้านทานบกพร่องซะมากกว่าเช่นเป็น HIV รุนแรงนะครับเป็นคนปลูกถ่ายอวัยวะนะครับกินยากดภูมิเพราะว่ามันออกมาได้แล้วมันก็ติดเชื้อได้หลายๆอันเช่นเกิดท้องเสียเป็น CMV อักเสบมากๆในลำไส้อักเสบนะครับ เป็นตับอักเสบเป็นจอประสาทตาอักเสบเข้าไปในไขสันหลังหรือว่าไปกดไขกระดูกทำให้ไขกระดูกทำงานไม่ได้ทำให้เกล็ดเลือดต่ำทำให้เม็ดเลือดแดงเม็ดเลือดขาวมันต่ำอะไรเงี้ยก็เป็นไปได้นะครับ CMV ไวรัสแต่เราไม่ลงรายละเอียดแล้วกันเพราะว่ามันยากเกินไปนะครับ เฮอร์ปีไวรัสชนิดที่6กับ7เนี่ยมันไม่มีชื่อจำเพาะนะครับ แต่มีความโดดเด่นอย่างหนึ่งคือเฮอร์ปีไวรัสชนิดที่6เนี่ยนะครับเอาไว้วันหลังจะเล่าให้ฟังแล้วกันว่าเฮอร์ปีไวรัสชนิดที่6มันทำให้เกิดไข้และผื่นในเด็กได้นะครับมีความพิเศษอย่างหนึ่งคือมันเรียกว่า six disease หรือว่าโรคที่6ทำไมจึงถึงเรียกว่าโรคที่6ในเด็กเนี่ยไข้และผื่นน่ะมันมีหลักๆอยู่6โรคด้วยกัน6โรคด้วยกันและบังเอิญไอ้ตัวเนี้ยเป็นตัวที่6ถ้าสนใจแล้วใครสนใจในอนาคตถ้าพิมพ์คอมเมนต์ไว้เนี่ยผมอาจจะมาพูดให้ฟังว่าไข้และผื่นในเด็ก6โรคเนี่ยมันเกิดมาจากอะไรได้บ้างนะครับแต่วันนี้เราข้ามไปก่อนนะครับ เฮอร์ปีไวรัสชนิดที่7ก็เหมือนกันนะครับทำให้เกิดไข้แต่มันไม่ค่อยมีผื่นเท่าไหร่นะครับ เฮอร์ปีไวรัสชนิดที่8ตัวนี้มีความสลักสำคัญอย่างหนึ่งคือมันมีความเกี่ยวข้องกับการเป็นมะเร็งนะครับมะเร็งหรือว่าโรคพวกนี้ถ้าเป็นหมอนะฮะต้องรู้จักนะครับเพราะว่ามันมีทั้งหมด3มะเร็งที่มีความเกี่ยวข้องกันนะครับถ้าเรียนหมอต้องรู้จักนะใครไม่รู้จักก็มาฟังให้เข้าใจกันแล้วครับ มะเร็งอันแรกคือ Kaposi sarcoma นะครับมันเป็นมะเร็งของหลอดเลือดนะครับ เกิดขึ้นในคนที่ภูมิต้านทานต่ำมากๆนะครับ อันที่2คือ primary effusion lymphoma effusion ก็คือเป็นการที่มีน้ำออกมาในช่องอะไรสักอย่างนะครับ primary effusion lymphoma lymphoma เอาอีกแล้วมะเร็งต่อมน้ำเหลืองแต่มันเป็นมะเร็งต่อมน้ำเหลืองซึ่งเกิดขึ้นกับเยื่อหุ้มต่างๆในร่างกายเช่นเยื่อหุ้มปอดนะครับเยื่อหุ้มภายในช่องท้องนะครับก็จะเกิดเป็นภาวะนี้ขึ้นมาได้อันที่3คือที่เรียกว่า multicentric Castleman disease นะครับชื่อนี้ประหลาดๆนะครับท่านไม่ต้องรู้จักหรอกว่ามันคืออะไรข้ามไปก่อนก็ได้นะครับ ตัวที่9ที่เข้ามาเกี่ยวข้องแล้วติดเชื้อในคนได้ก็คือ Simian virus หรือ Herpes B virus นะครับมันมาจากลิงนะครับลิง Simian แปลว่าลิงนะครับลิงก็มีหลักๆอยู่ฝรั่งเขาจะเรียกมีอยู่2อย่างมี ape กับมี monkey นะครับ monkey เนี่ยเป็นลิงที่มีหางแต่ ape มันไม่มีหางอันนี้เป็นเกร็ดความรู้เล็กๆน้อยๆแล้วกันนะครับดังนั้น Herpes virus เนี่ยก็มีทั้งหมดของคนมี8อันนะครับของลิงที่เข้ามาติดในคนก็มีอีกอันหนึ่งนะครับ อาจจะแยก แล้วก็มีการแบ่งชนิดย่อยได้อีกนะครับ เช่นแบ่งเป็น alpha herpes virus beta herpes virus และ gamma herpes virus ตามบริเวณซึ่งไอเชื้อพวกนี้มันชอบเข้าไปซ่อนนะครับ เช่น alpha herpes virus เนี่ยมันชอบเข้าไปซ่อนอยู่ในปมประสาทนะครับ ก็มี herpes virus ชนิดที่ 1 หรือ 2 นะครับ chicken pox นะครับ แล้วก็ herpes B virus พวกนี้มันชอบซ่อนอยู่ในปมประสาทนะเป็นต้น แล้วก็ถ้าเป็น beta herpes virus beta herpes virus นี่มันชอบเดี๋ยวผมคิดก่อนแป๊บนึง มันชอบซ่อนอยู่ในเซลล์ที่เป็น เซลล์ต้นกำเนิดเม็ดเลือดเซลล์ต้นกำเนิดเม็ดเลือดหรือว่า progenitor hematopoietic cell นะครับ stem cell พวกนี้มันชอบไปซ่อนอยู่ในพวกนี้ แล้วก็พวก mononuclear cell เช่น lymphocyte อย่างนี้เป็นต้นนะครับ หรือ B cell ที่เราพูดกันนะ T cell พวกนี้นะครับ มันจะชอบไปซ่อนอยู่ตรงนี้ แล้วก็ พวกนี้ก็จะมีตัว CMV virus นะครับที่มันเป็น beta herpes virus แล้วก็มี herpes virus ชนิดที่ 6 กับ 7มันอยู่ในกลุ่มนี้ ส่วนอีกอย่างนึงคือ gamma herpes virus พวกนี้ก็จะเป็นกลุ่มของ EBV ซึ่งเป็น herpes virus ชนิดที่ 4 นะครับ แล้วก็ herpes virus ชนิด 8 พวกนี้ก็อยู่ในกลุ่มนี้เช่นกัน พวกนี้จะชอบซ่อนอยู่ในตัว B cell เป็นส่วนใหญ่นะครับ นี่ก็แบ่งง่ายๆโอเคงั้นเราเข้าเรื่องกันดีกว่าในแง่ของ Chickenpox นะครับ Chickenpox Herpes virus ชนิดที่ 3 หรือเรียกภาษาทางการแพทย์ว่า Varicella zoster virus นะครับ ที่มันมี 3 มี Varicella กับ zoster เพราะว่า 2 ตัวนี้มันเป็นโรคที่เกิดจากไวรัสตัวเดียวกันนะครับ แต่แสดงอาการไม่เหมือนกัน Varicella หรือ Chickenpox นะครับ ตัวนี้คือเวลาที่เราได้เชื้อเข้าไปในร่างกายครั้งแรก มันจะมีผื่น ไข้ขึ้นมานะครับ มีไข้ขึ้นมาก่อน แล้วก็หลังจากนั้นจะมีการคันๆ แล้วมีตุ่มใสๆขึ้นนะครับ ตุ่มใสๆพวกนี้หลังจากนั้นมันจะรวมตัวกันเป็นกลุ่มก้อนเรียกว่า crops นะครับ แล้วก็จะกลายเป็นตุ่มหนองๆ แล้วหลังจากนั้นก็กลายเป็นสะเก็ดนะครับ พวกนี้ส่วนใหญ่แล้วมันก็จะคันมากเลยนะครับ แล้วก็ไม่ค่อยถ้าเกาแล้วมันก็เป็นแผลเป็นแล้วก็ติดเชื้อเข้าไปได้ ถ้าเล็บไม่สะอาดเนี่ยไปเกาๆแล้วติดเชื้อเข้าไปในแผลได้ต้องระวังนะครับ มันจะกลายไปเป็นสะเก็ดในประมาณสักประมาณ 1-2 อาทิตย์นะครับไอ้พวกนี้ก็จะเริ่มตกสะเก็ด มันแพร่ได้ค่อนข้างง่ายมากเลยนะครับ มันแพร่ทางอากาศนะครับ airborne เนี่ยแหละ ใครอยู่ใกล้เนี่ยติดหมดเลยนะครับ ถ้าใครไม่เคยเป็นนะครับ แล้วก็แพร่ทางสะเก็ดพวกนี้ได้นะครับ ถ้ามันยังแผลไม่แห้งตกสะเก็ดแล้วสะเก็ดมันยังไม่ลอกออกไปเนี่ยยังแพร่ได้อยู่นะครับ โดยทั่วๆไปก็ต้องรอให้สะเก็ดมันลอกออกไปก่อนนะครับ ถึงจะไม่แพร่นะครับ เป็นตกสะเก็ดทั้งตัวเรียบร้อยแล้วไม่มีน้ำเหลืองไม่มีอะไรเหลือแล้ว ตรงนั้นไม่แพร่แล้วนะครับ แต่ก่อนหน้านั้นแพร่ได้ตลอดเลย ใครอยู่ใกล้เป็นหมด มันไม่ได้ติดเฉพาะตรงน้ำเหลือง แต่ว่ามันผ่านทางลมหายใจได้ด้วยนะครับ นี่คือเป็นสิ่งที่น่ากลัวอย่างหนึ่งนะฮะ แล้วไอ้สุกใสพวกนี้นะครับ ถ้าเป็นในเด็กเนี่ยนะฮะ ไม่ค่อยมีปัญหาครับ มันเป็นแล้วมันก็หายได้ แต่ปัญหาอยู่ที่ว่าถ้าเป็นผู้ใหญ่เมื่อไหร่แล้วก็อาการมักจะรุนแรง เช่นอายุเกิน 15 16 17 พวกนี้ขึ้นไปนะ ถ้าไม่เคยเป็นมาก่อนแล้วไปติดสุกใสนะ ไปเจอเด็กที่เป็นสุกใส หรือไปเจอคนที่มีโรคงูสวัดนะ มันจะรุนแรงละ รุนแรงแปลว่าอะไร รุนแรงแปลว่า มันมีโอกาสเข้าไปในอวัยวะภายในได้ เช่นเป็นตับอักเสบ เป็นปอดอักเสบ เป็นปอดอักเสบนี่ตายได้เลยนะครับ ตายได้เลยต้องรีบรักษาไม่งั้นตายนะครับเนี่ยน่ากลัวอย่างหนึ่ง หรือว่าในเด็กกลุ่มที่เป็นมะเร็ง โดยเฉพาะมะเร็งลิวคีเมียอย่างเงี้ยนะครับ เด็กพวกนี้ก็จะรุนแรงได้ แล้วก็ที่สำคัญคือไอ้ตัวนี้นะครับ varicella หรือ chickenpox เนี่ยนะครับ เวลาเข้าไปในร่างกายแล้วทำให้เกิดอาการรุนแรงพวกนี้นะฮะ ถ้าคนที่ภูมิต้านทานไม่ดี เช่นเป็นลิวคีเมียเนี่ย แทนที่เมื่อกี้ผมบอกว่าแผลมันจะตกสะเก็ดประมาณสัก 1-2 อาทิตย์อะแต่ว่าถ้าเป็นกลุ่มเด็กกลุ่มพวกนี้เนี่ย ใช้เวลานานกว่านั้นประมาณ 3 เท่านะครับ อาจจะเดือนครึ่งด้วยในช่วงนี้สามารถแพร่เชื้อได้ตลอดเลยนะครับ น่ากลัวมากเลยนะอันนี้ปัญหานะครับ แต่ varicella โชคดีอย่างหนึ่งคือมันมีวัคซีนนะครับ แล้วมันก็มีวิธีรักษาด้วยยาใช้ยารักษาได้นะครับ อันตรายอีกอันหนึ่งที่เกิดขึ้นก็คือ คนท้องที่ไม่เคยเป็นสุกใสมาก่อนในชีวิต ไม่เคยฉีดวัคซีนแล้วเป็นเข้าไป อันตรายมาก เพราะว่า มันทำให้คนท้องตายได้นะครับ ตายได้นะวิธีในการป้องกันอย่างหนึ่งก็คือ ถ้าเราฉีดวัคซีนมันจะป้องกันได้ วัคซีนก็มีชื่อ Varivax นะครับในแต่ประเทศไทยผมไม่แน่ใจว่ายี่ห้อนี้หรือเปล่านะครับ มันเป็นวัคซีนเชื้อเป็นนะ เชื้อมันยังไม่ตายนะครับ ดังนั้นคนที่ภูมิต้านทานบกพร่อง คนที่ตั้งครรภ์อยู่ไม่ให้ฉีดนะครับ ไม่ให้ฉีดเด็ดขาดนะครับ โดยในเด็กที่อายุต่ำกว่า 12 ปีเนี่ยก็ฉีดได้หมดทุกคนนะครับ มันจะเป็นการฉีดทั้งหมด 2 เข็มนะครับ ถ้าเด็ก 13 ขึ้นไปอาจจะมีคนที่ภูมิต้านทานไม่ค่อยดีเนี่ยก็พิจารณาการฉีดได้นะครับ การฉีดระยะห่างก็จะไม่เท่ากันในเด็กเด็กเล็กกับเด็กโตนะครับ ในเด็กเล็กเนี่ยส่วนใหญ่ก็ต้องห่างประมาณสัก 3 เดือนนะเข็ม 1 กับเข็ม 2 ถ้าเป็นในเด็กที่โตแล้วหรือผู้ใหญ่ก็อาจจะฉีดให้มันใกล้ขึ้นได้เช่นประมาณสัก 2 เดือนก็ได้นะครับอย่างนี้เป็นต้นนะฮะ แต่ภูมิคุ้มกันบกพร่องห้ามฉีดนะครับ มันเป็นเชื้อเป็นนะฮะ อันนี้คือปัญหา การรักษาพวกนี้ก็ข้อแรกคือจำเป็นจะต้องให้ยาลดอาการคัน เพราะว่ายิ่งคันก็ยิ่งเกายิ่งเกาก็ยิ่งติดเชื้อ แล้วยิ่งติดเชื้อบางทีแผลเป็นก็เป็นเยอะนะครับ ยาแก้คันตัวไหนก็ได้นะครับ เช่นยาไฮดรอกซิซีน Atarax อย่างเงี้ยเป็นต้น CPM อย่างเงี้ยเป็นต้นก็สามารถที่จะทานได้นะครับ ต่อไปเป็นยารักษาตัวโรคโดยเฉพาะก็เป็นยาชื่อว่าอะไซโคลเวีย แฟมไซโคลเวีย วาลอะไซโคลเวียเป็นต้นนะครับ ตรงนี้ก็สามารถทำให้ผื่นมันหายเร็วขึ้นได้นะครับ ในคนที่เคยเป็นสุกใสมาก่อน เชื้อมันก็อย่างที่บอกว่าจะซ่อนตัวอยู่ในปมประสาทร่างกายเราไปตลอดชีวิตเลย แล้วเมื่อไหร่มันออกแออ่อนแอเนี่ยมันก็จะออกมาในรูปของ งูสวัดหรือที่ภาษาอังกฤษเรียกว่า zoster นะครับหรือ zoster นี่เป็นภาษาทางการแพทย์นะครับ แต่ว่าถ้าเป็นภาษาทั่วๆไปเราเรียกว่า shingles นะครับ shingles นะตัวนี้มันออกมาเนี่ยปัญหาของมันก็คือมันออกมาตรงไหนก็ได้เลยนะครับ แล้วพอมันออกมาเนี่ยมันจะเจ็บแสบปวดร้อนมากปวดแสบปวดร้อนมากมันไม่คันแล้วนะครับ มันจะปวดแสบปวดร้อนสุดๆไปเลยนะครับ มันเจ็บมาก ซึ่งจะแตกต่างจากตัว Chickenpox เวลาตอนเป็นใหม่ๆเป็น varicella นะครับ เพราะพวกนั้นไม่ค่อยเจ็บหรอกครับ มันคันนะ แต่ถ้ามันเป็น zoster เมื่อไหร่มันเจ็บมากเลยนะครับ แล้วบางทีแม้กระทั่งหายไปแล้ว ก็ยังเจ็บต่อเนื่องไประยะยาวได้เลยนะครับ เราเรียกว่า post herpetic neuralgia นะครับ post แปลว่าหลังนะครับ herpetic ก็คือเป็นหลังจาก herpes virus ซึ่งในที่นี้ก็คือ chickenpox virus นะครับ neuralgia neuron แปลว่าเส้นประสาทนะครับ algia แปลว่าเจ็บ neuralgia เจ็บเส้นประสาทตรงๆนะครับ post herpetic neuralgia เจ็บเส้นประสาทหลังจากการติดเชื้อเฮอร์ปีชนิดที่เป็น chickenpox นะครับ ซึ่งมีวิธีการรักษาที่แตกต่างกันไปนั่นต้องไปกินยากลุ่มที่มันกดการนำสารประสาทแล้วนะครับ แต่ว่ามันก็มียากินยากลุ่มที่ใช้ใน chickenpox เมื่อกี้ก็สามารถใช้ย่นระยะเวลาในการเป็น zoster ได้นะครับ zoster พวกนี้มีอันตรายอย่างหนึ่ง ถ้าภูมิต้านทานบกพร่องมากๆ แล้วมันเป็นที่หน้าเนี่ยมันเข้าตาตาบอดได้นะครับ เข้าสมองได้ด้วยนะครับ อันนี้คือน่ากลัวมากตรงนี้ต้องรักษาดีๆเลยนะครับ ยาก็ใช้ยากลุ่มเดียวกัน มันจะถ้าเป็นรุนแรงอาจจะต้องใช้ยาฉีดได้นะครับ แล้วพวกนี้ก็แพร่ได้เหมือนกันนะครับ โดยเฉพาะถ้าไปแตะโดนเนี่ยแพร่ได้เลยนะครับ แต่ zoster เนี่ยนะครับถ้ามันเป็นแค่ที่เดียวเนี่ยมันไม่แพร่ทางลมหายใจนะครับ พวกที่แพร่ลมหายใจได้คือ zoster ที่มันเป็นหลาย ๆ อันเลยนะครับ ส่วนใหญ่เราจะเป็นแค่บริเวณเส้นประสาทที่มันเลี้ยงบริเวณที่เดียวนะครับ แต่ถ้าคนที่มีภูมิต้านทานบกพร่อง เช่นเป็นโรค HIV ภูมิมีกินยากดภูมิ หรือว่าปลูกถ่ายอวัยวะ พวกนี้นะครับ มันเป็นหลาย ๆ บริเวณของผิวหนังได้ พวกนั้นมันจะสามารถที่จะแพร่ทางลมหายใจได้ละ ต้องระวังตรงนี้นะครับ สำหรับ zoster เนี่ยนะครับ คนที่เคยเป็น chickenpox เคยเป็นสุกใสมาก่อน ก็แนะนำว่าควรจะต้องฉีดวัคซีนถ้าอายุเกิน 50 ปีนะครับ วัคซีนมีทั้งหมด 2 อย่างนะครับ ตัวหนึ่งชื่อ Zostavax ซึ่งปัจจุบันเนี่ยที่อเมริกายกเลิกการใช้ไปเรียบร้อยแล้วนะครับ เพราะว่ามันทำให้เกิดตัว งูสวัดได้อยู่ดี แล้วมันก็มีรายงานว่ามีผลรุนแรงต่อโรคตาบางอย่างได้นะครับถ้าเป็นโรคตารุนแรงได้นะครับ ก็เลยเป็นการยกเลิกไปตั้งแต่ปี 2020 แล้วนะครับ ที่อเมริกาไม่มีแล้วในปัจจุบันนี้นะครับ มันเป็นวัคซีนเชื้อเป็น ชนิดเดียวกับ Varivax เลยนะครับ ชนิดเดียวกันแต่ว่ามันมีความเข้มข้นสูงกว่าประมาณ 14 เท่านะครับ ดังนั้นเมื่อมันเป็นวัคซีนเชื้อเป็น ก็ไม่สามารถให้กับคนที่ภูมิต้านทานบกพร่องได้ เพราะว่ามันฉีดเข้าไปปุ๊บจะทำให้คนคนนั้นเป็นโรคนี้ทันทีนะฮะถ้าคนที่ภูมิต้านทานบกพร่อง หรือตั้งครรภ์อยู่ไม่ให้ฉีดนะครับ เดี๋ยวนี้ไม่มีที่อเมริกาแล้วที่อเมริกามีตัวหนึ่งที่เรียกว่า Shingrix นะครับ ตัวนี้เป็นวัคซีนที่ไม่มีเชื้ออยู่ข้างในนะครับ เชื้อมันตายไปหมดแล้วนะครับ เอาเป็นส่วนของเชื้อมาทำนะครับ สามารถฉีดได้ในทุกคนไม่มีปัญหานะครับ ถ้าเกิน 50 ปีแนะนำให้ฉีด ฉีดแล้วมันทำอะไรได้บ้างนะครับ มันเป็นวัคซีนที่ฉีดทั้งหมด 2 เข็มนะครับ ฉีดแล้วมันสามารถป้องกันการเกิดตัว งูสวัดได้นะครับ ป้องกันการเกิด post herpetic neuralgia หรือการเจ็บปวดได้ ซึ่งบางคนเจ็บปวดเป็นเดือนก็ยังไม่หายนะครับ เจ็บปวดแสบปวดร้อนเจ็บมากๆเลยนะครับ เป็นเดือนนะฮะ ก็ไม่หายนะครับ นี่คือเป็นอันหนึ่งนะครับที่เราต้องระวังแล้วมันก็รักษาวิธีเดียวกันนะครับคนที่เป็นงูสวัดบ่อยๆต่อให้เราทำอะไรไปแล้วเนี่ยแล้วมันขึ้นมาบ่อยๆก็มียากินนะครับยาเช่นอะไซโคลเวียหรือยากลุ่มที่เรียกว่า valacyclovir พวกนี้สามารถกินกดไม่ให้มันขึ้นมาได้นะครับแต่ว่าต้องกินต่อเนื่องนะครับ มีความเชื่ออันหนึ่งซึ่งผมเคยได้ยินมานะครับบอกว่า ถ้าเราเป็นงูสวัดตรงตัวนะครับแล้วมันรัดทั้งตัวเนี่ยเราจะตายนะครับอันนี้ไม่มีความเกี่ยวข้องอะไรกับความเป็นจริงนะครับแล้วจริงๆมันทำงานไม่ได้ด้วยซ้ำไปนะครับ เหตุผลเพราะว่ามันซ่อนตัวอยู่ในปมประสาทนะครับแล้วไขสันหลังของเราเนี่ย ใน ก็เรียกว่าเป็นระดับชั้นแล้วกันระดับชั้นสมมุติชั้นหน้าอกตรงนี้นะครับเส้นประสาทมันจะวิ่งมาจากด้านหลังนะครับมาจนสู่ด้านหน้าแบบนี้นะครับเป็นเส้นประสาทคนละเส้นนะครับแต่มันจะออกมาในระดับเดียวกันนะครับแต่ละระดับของผิวหนังเนี่ยทางการแพทย์เราจะเรียกว่า dermatome นะครับ dermatome นะ dermatome ตรงนี้1 dermatome ก็จะมีเส้นประสาทที่มาจากไขสันหลังเลี้ยง1เส้นนะประมาณนั้นนะครับแล้วถ้า dermatome ไหนมีผื่นตัวเนี้ยผื่นงูสวัดขึ้นมานะครับมันก็แปลว่าไอ้ตัวเชื้อตัวนี้มันออกมาจากปมประสาทวิ่งวิ่งวิ่งมาตามตัวเส้นประสาทตัวนี้แล้วออกมาที่ผิวทำให้เราเป็นผื่นนะครับ ดังนั้น โดยทฤษฎีแล้วเนื่องจากว่าเส้นประสาทตัวนี้มันไม่ได้ครอบรอบตัวเรา มันไม่สามารถที่จะเป็นตุ่มแล้วมันก็วิ่งรอบตัวเราได้นะครับมันจะไม่เกิดขึ้นแบบนั้นนะครับแต่สิ่งที่มันจะเกิดขึ้นได้ก็คือ คนที่ภูมิต้านทานบกพร่องมากๆนะครับมันอาจจะขึ้นอยู่หลายๆ dermatome ก็ได้โดยทั่วไปเป็นแค่1 dermatome เท่านั้นนะครับแต่ถ้ามันมีมากกว่า1 dermatome เป็น2 dermatome ขึ้นไปแล้วเนี่ยเราต้องสงสัยว่า1คนไข้มีภูมิต้านทานบกพร่องหรือเปล่านะครับอันนี้ต้องสงสัยมากๆนะครับเราต้องไปหาว่าคนไข้มีภูมิต้านทานบกพร่องอะไรเพราะเราต้องรักษานะครับถ้ามันเป็นหลายๆอันนี่น่ากลัวแล้วนะครับ ต้องหาภูมิต้านทานบกพร่องอย่างที่บอกนะครับ มันไม่มีทางจะมารัดได้นะครับยกเว้นว่ามันเป็นหลายๆ dermatome แล้วมันมาชนกันโดยประมาณก็ได้นะครับอันนั้น อาจจะบ่งบอกว่าคนไข้มีภูมิต้านทานบกพร่องรุนแรงแล้วก็ อาจจะตายเพราะว่าอย่างอื่นก็ได้นะครับแล้วก็เขากังวลว่าถ้ามันเข้าไปในอวัยวะภายในก็อาจจะทำให้เสียชีวิตได้อันนั้นก็มีส่วนนะครับแต่ว่าในชีวิตจริงผมไม่เคยเจอแบบนี้แล้วก็ไม่เคยเจอเคสที่งูสวัดมันรัดทั้งตัวแล้วก็เสียชีวิตนะครับอันนั้นก็เป็นอะไรที่ผมฟังแล้วก็แปลกดีนะครับมีคนคิดแบบนี้แต่ว่าก็อาจจะมีจริงในสมัยก่อนก็ได้นะครับ วันนี้ก็เล่ามาตั้งนานเลยนะครับ งั้นสรุปได้เลยนะครับว่าคนที่เคยเป็นสุกใสหรือ Chickenpox หรือเคยฉีดวัคซีน Chickenpox แล้วไม่สามารถกัน Monkeypox ได้นะครับคนละไวรัสเลยนะครับไวรัส Chickenpox เป็นไวรัสที่จัดอยู่ในไวรัสกลุ่มที่เรียกว่า Herpes virus Herpes virus เป็นไวรัสที่มีความพิเศษอย่างหนึ่งคือติดเชื้อเข้าไปก็จะแสดงอาการครั้งแรกแล้วหลังจากนั้นมันจะหลบซ่อนอยู่ในร่างกายของเราได้ตลอดชีวิตเลยนะครับรอวันที่ร่างกายเรามีภูมิต้านทานอ่อนแอมันก็จะออกมาใหม่ได้นะครับมีการฉีดวัคซีนป้องกัน Chickenpox ได้นะครับแต่วัคซีนที่ฉีดเนี่ยนะครับวัคซีนของ Chickenpox เป็นวัคซีนเชื้อเป็นดังนั้นไม่สามารถที่จะฉีดให้คนที่ภูมิต้านทานบกพร่องหรือคนตั้งครรภ์ได้นะครับ ส่วนคนที่ เคยเป็นมาแล้วก็มีอีกโรคหนึ่งซึ่งเป็นโรคงูสวัดมันเป็นไวรัสตัวเดียวกันกับ Chickenpox นี่แหละครับถ้าอายุ 50 ปีขึ้นไปแนะนำว่าควรที่จะต้องฉีดวัคซีนป้องกัน มีวัคซีนทั้งหมด 2 ชนิด ตัวหนึ่งชื่อ Zostavax ไม่แนะนำให้ฉีดในคนที่ภูมิต้านทานบกพร่องแต่อย่างใดนะครับ แล้วก็ปัจจุบันอเมริกาเลิกใช้ไปแล้ว แต่ถ้าเกิดว่าให้ใช้จริงๆ ก็คือแนะนำว่าให้ฉีดวัคซีนชื่อว่า Shingrix เนื่องจากว่ามันประสิทธิภาพดีกว่า สามารถฉีดได้ในคนทุกๆ คนที่มีภูมิต้านทานบกพร่องก็สามารถฉีดได้นะครับ โอเค วันนี้เล่ามายาวมากเลยนะครับ วันนี้ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ